สวัสดีครับผม เพชรพารวย สวัสดีพี่สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ของวันศุกร์ที่ 26 พฤษภา 2566 ของเซียนหนองคาย เลขวิ่ง บนล่าง 7 กับ 8 เข้า 8 โอ้ย เข้า 7 เลขบนนั่นออก 72 เลขล่างออก 25 ส่วนจับคู่ก็เข้าตัวเน้น เข้า 72 ตรงๆ แล้วก็เป็นตัวเน้นพร้อม เป็นตัวเน้น ส่วนเลขวิ่งเข้าแต่เข้า 7 จับคู่เข้า 72 8 บ่เข้า เพราะว่าเลขบนออก 72 เลขล่างออก 25 เอาเฮามาตามกันต่อ วันศุกร์ที่ 26 พฤษภา 2566 ของเซียนหนองคาย ลาวพัฒนา บ่หมดเลย สุดก่อน เซียนหนองคาย ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย เลขติดเลขวินบนล่าง มี 9 0 1 เลขจับคู่ 4 5 6 9 0 1 เลขประกบ เลขติด 4 5 6 จับคู่ออกมากที่ได้9คู่ บนล่าง 14 15 16 04 05 06 94 95 96 บน ล่าง วิ่ง บนล่างวิ่งลูด 9 0บนล่างวิ่งลูด9 9กับ0 บนล่างวิ่งรูด 9 กับ 0 ส่วนตัวเน้นก็เน้น 9 กับ 0 ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย วันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคม 2566 เลขติดเลขวินก็มี 901 456 ก็มี 14 15 16 04 05 06 94 95 96 วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 0 คืองวดที่แล้วนี่ก็เข้าตัวเน้นเนาะพี่น้อง งวดที่แล้วก็เข้าตัวเน้น วิ่งรูด 7 กับ 8 ก็เข้า 7 ส่วนจับคู่ก็เข้าตัวเน้นคือ 72เด้อพี่น้องเด้อ 72 พี่น้องหลักฐานของเก่าก็มี ก็เบิ่งคลิปย้อนหลังได้ มักตัวใดชอบตัวใดตรงเลขในใจตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ 26 เอาทวนอีกรอบครับผม 14 15 16 04 05 06 94 95 96 เน้นติด 0 ติด 9เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอไว้ตามนี้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอามือวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่ง ขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งสุขสุขคน กับแนวทาง ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ขอบบุญขอบคุณเซียนหนองคายหลายที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา เอาขอให้พี่น้องเฮาโชคโชคมันๆรวยๆ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม